นะครับกับสวัสดีทุกคนครับอยู่กับรายการ A Good Day to Steve นะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ไหนขอเสียงหน่อยครับ <laughs> มันเหมือนชิคกี้พาย เหมือนชิคกี้พาย นะตอนนี้สตีฟคนสตีฟแมวมาเล่นกันนะครับนะบุญเฉยๆ นั่นคือความมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งและกุ้งกิ้ง เพราะมีกระดิ่งแล้ว <laughs> ก็เลยมีกุ้งกิ้ง
ถามด้วยใครเอามาให้
สตีฟคนไปก่อนเอามาให้นะฮะตอนนี้มันได้จ้องตรง ตู้เย็นนะฮะเพื่ออยากจะกินทูน่า ดูครับ เริ่มนะครับเนี่ย ทำอะไรกัน อะไรครับเริ่มทำการ ล่อแมวฮะสตีฟตอนนี้ครับก็ได้มองครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ตู้เย็นนี้มันมีอะไรกันแน่อะไรอย่างงี้นะมันมีอะไรกันแน่ นะ ดูเมียว
เลี้ยงหน่อยเด้อ
ตากลมแมวเลย เอาเข็มขัดมาล่อแล้วฮะงานนี้ ไปแล้วโอ้ยไปแล้ว1-0เล็บเย็บเย่ขากู <laughs> ใจล่มๆไปแล้วโอ้ นะตอนนี้อัปเกรดเป็นมีกระดิ่งนะกับตากลมบ้องแบ้วปกติไม่ค่อยตากลมอะไรขนาดนี้จริงไหมสตีฟ จริงไหมจริงไหม จริงไหม จริงไหมเฮ้ย มันเป็นอะไรคึกอะไรของมันเอามันแอบแล้วเฮ้ย มันแอบแล้ว
โอ้ยมาดูช่องนี้นี่น่ากลัว
ทำไม
ตัวเองสัตว์ประหลาด
เดี๋ยว สตีฟ อุนี่นี่ โอ้ถ้ามองข้างหลังเหมือนแรคคูนมากเอ้ยเหมือนแพนด้าแดง
พี่นิวชอบ
ไปเล่นกับมัน เจ้าทำดีมากเจ้าสตีฟน้อย อยากเข็มขัดมันล่อ ยังไงยังไงยังไง ยังไง เอาวิ่งทั่วบ้านแล้วเอาไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้ว เอาหน่อย เฮ้ยอ้าวเฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนใจเย็น เอาเฮ้ยยิงพระเอาแล้วเข้างานเข้าแล้ว งาน อุ้ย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 เฮ้ยสไปเดอร์แมนใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าอยากอยู่ค่ายมาเวลเข้าใจ เราเข้าใจนายอยู่ค่ายมาเวลแต่นายมันเกินไป นายคงอยู่ได้แค่ DC เฮ้ย นายอยู่แค่ DC ก็นายเป็นแคทวูแมนนะเพราะเป็นตัวผู้หญิงเอาไปแล้วนู่นเอ้ย
อยู่หลังบ้าน
ไปไหนแล้ว
ไปดูเอง
นี่ อันนูนี่นี่ เอา ไปไหนแล้ว มหากรรมแมวหาย
นี่
นี่เดี๋ยวเล่าให้ เอา
ลูกปัดเหรอ
ยังไงครับยังไง เราจะปิดคลิปดีไหมอ่านมาตั้ง3 นาที
แต่เอาที่ตามสบาย
เราอาจจะ เอาละครับก็ขอตัวก่อนนะครับกับสตีฟกับ Good Day to Steve นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะก็อย่างนี้แหละมีแค่นี้แหละนะครับเห็นอยากดูต่อก็อัดมาให้ดูนะบ๊ายบายครับสตีฟคนไหนไงบ๊ายบาย บ๊ายบาย